มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนำคณะทูตอารยสถาปัตย์จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยว อารยสถาปัตย์ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ หมู่ที่ 6 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ สมาคมคนพิการทางกายหรือการเคลื่อนไหวตากได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก และมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล จัดกิจกรรมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลในเขตพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อสร้างความตระหนักในการจัดสภาพสิ่งแวดล้อมให้เอื้ออำนวยความสะดวก แก่เด็กสตรีมีครรภ์ผู้พิการและผู้สูงวัยให้ได้รับการเข้าถึงการบริการด้านสาธารณประโยชน์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว กฤษณะทัวร์ยกล้อ เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตาก อำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระ โดยมีนายกฤษณะละไล ประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล นำคณะทูตอารยสถาปัตย์จากจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดตากเข้าร่วมกิจกรรมโครงการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล โดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระ นายสมพงษ์ศรีบัว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบ นายสันธานมั่นคง ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก และนายปริญญาสมวงอิน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญกล่าวให้การต้อนรับ และให้บริการด้านข้อมูลท่องเที่ยว พร้อมพาชมสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกอารยสถาปัตย์ภายในอุทยาน โดยมีนายกิตติสืบสันติพงศ์นายกสมาคมคนพิการทางกาย หรือการเคลื่อนไหวตาก นำทีมสมาคมคนพิการจังหวัดตากคอยให้การต้อนรับ และร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมุ่งหวังว่าในอนาคตข้างหน้า สถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่งทั่วประเทศ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่เด็ก สตรีเยาวชน ประชาชนผู้พิการ และนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล สู่มาตรฐานสากลโลกต่อไป